สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดแกงผักขี้เหล็กใส่ตีนงัวนะครับผม อันดับแรกเฮามาคั้นน้ำยานางก่อนนะครับ คั้นเองเลยนะครับผม นี่ครับ จะเป็นเครื่องต่างๆ ครับ น้ำยานาง ผักชีลาว ต้นหอม ผักขานะครับ แล้วก็พวกข่าใบตะไคร้อิหยังก็ลูกดงลูกโดดนะครับ ผักขี้เหล็กเฮาก็ต้มไว้แล้ว นี่คือเครื่องที่เฮาตำมานะครับ หอมแดงนะครับ หอมแขกกับพริกนะครับ แล้วก็จะมีตีนงัวที่ผมตุ๋นไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เอาครับ ใส่น้ำยานางลงไปนะครับผม ปรุงด้วยเครื่องที่เฮาตำลงไปครับ พริก หอม แล้วก็ตะไคร้ซอยนะครับ แล้วก็หอมอีกทีหนึ่งครับ ใส่ไป ลูกดงลูกโดดใส่ไปครับ ปรุงรสด้วยผงนัวนะครับ น้ำปลาแดกครับผม ค่อยๆ ปรุงนะครับ ขาดเหลือหยังเดี๋ยวเฮาชิม เดี๋ยวเฮาก็เติมแต่งลงไปนะครับผม เฮาก็สิปล่อยให้น้ำมันเดือดนะครับ นี่ครับ ก็เริ่มเดือดแล้วครับ เดี๋ยวรอจักหน่อยครับ พอเดือดแล้วเฮามาใส่เท้าวัวกันครับ ผมก็เป็นการเคยกินครั้งแรกนะครับ การแกงขี้เหล็กใส่ขาวัว ปกติกินแต่หนังนะครับ ก็คนจักหน่อยครับ เดือดแล้วก็ใส่ผักต่างๆ ลงไปครับผม ผักชีลาวครับ ต้นหอม ใส่ลงไปครับ ยั่วๆ ยั่วๆ หน่อยครับ ให้ผักมันได้สลด มันจะได้สุกเนาะครับ มันมีกลิ่นหอมนี่ครับ ตามด้วยต้นหอมนะครับผม เป็นการกินครั้งแรกของผมนะครับ ในชีวิต ปกติมักกินแต่ใส่หนังนะครับ บ่เคยกินใส่ตีนงัวนะครับ เอาเสิร์ฟครับผม อื้อหือ หอมๆ ครับ สีสัน อื้อหือ ของมักครับ ผมกินกับข้าวเหนียวนี่ กินบ่มีเบื่อเด้ครับ เมนูนี้ ไป ลูกโดดบาดนี่ ว้าว น่ากินครับ นี่ เดี๋ยวมาชิมกันครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหน น้ำลายสอครับ
แกงผักขี้เหล็กใส่ตีนงัว โอ้ย ทีเด็ดครับ นัวพอดีเลย ขม แบบว่าบ่ขมหลาย ใบนิ่มๆ นะ อันนี้จะกินแบบละมุน นุ่มลื่น สุดยอด แซ่บ